สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องปากกัดตีนถีบ เรื่องราวของสิงห์อดีตนักมวยเถื่อนที่วางแผนกลับไปใช้ชีวิตสงบสงบกับแฟนสาวที่ต่างจังหวัด แต่แล้ววันหนึ่งโรงพยาบาลที่แฟนสาวของเขาทำงานอยู่ กลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยซอมบี้ สิงห์ก็เลยต้องบุกไปช่วยแฟนด้วยมือเปล่า และลีลาแม่ไม้มวยไทยที่มีติดตัว ไปสู้กับดงซอมบี้ เขาจะช่วยแฟนสาวได้ไหม เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่ในยุคสมัยที่ทั่วโลกประสบปัญหาขาดแคลนอาหารจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง แต่มีที่ที่หนึ่งที่ทุกคนเรียกว่าสยามประเทศ หรือเรียกง่ายๆว่าประเทศไทย กับมีทรัพยากรและอาหารที่พร้อมที่จะให้ประชาชนมีชีวิตต่อได้ และพ่อหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่าสิงห์ เขาได้มาขนวัตถุดิบเพื่อที่จะกลับไปในบริษัทที่ผลิตอาหาร ระหว่างที่ขับรถอยู่เพื่อนร่วมงานก็ถามสิงห์ว่าจะเลิกทำงานนี้แล้วหรอ สิงห์ก็ว่าเขาจะพาแฟนของเขากลับไปอยู่ในบ้านที่ต่างจังหวัด สิงห์ขับรถมาได้สักพักเขาก็โดนดักปล้นวัตถุดิบอาหารบนรถ แต่ด้วยความที่เป็นนักมวยเถื่อนเก่า สิงห์ก็เลยซัดพวกที่มาดักด้วยหมัดเปล่าๆจนเละเป็นโจ๊กและสิงห์ก็รีบขับรถกลับออกไป สิงห์กับเพื่อนเอาวัตถุดิบมาส่งที่โรงงานได้สำเร็จ แต่ก็ดันมีลังหนึ่งที่แตกทำให้หัวหน้าไม่พอใจหักเงินค่าจ้าง และบอกให้สิงห์กับเพื่อนเอาลังที่แตกนี้กลับไป พอกลับไปถึงเพื่อนก็แบ่งเงิน และก็เปิดลังวัตถุดิบดู ข้างในเป็นปลาตัวหนึ่งที่หน้าตาประหลาด สิงห์ก็ถึงกับงง ว่าเราต้องเสี่ยงอันตรายเพราะว่าปลาพวกนี้หรอ และเพื่อนก็แบ่งเนื้อปลาให้สิงห์กลับไปด้วยส่วนหนึ่ง ตัดมาที่หัวหน้าคุมการขนส่งอาหาร เขาชื่อว่าภูลิต ภูลิตได้เข้ามาประชุมแทนเจ้านายของเขา บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ผลิตอาหารยักษ์ใหญ่ เป็นบริษัทอาหารที่ทำให้ประเทศไทยอยู่รอดในวิกฤตขาดแคลนอาหารมาได้ สักพักพนักงานก็เดินเอาปลาดิบมาเสิร์ฟที่โต๊ะ ทุกคนบนโต๊ะก็ตักเนื้อปลาใส่ปากกินกันอย่างนุ่มลิ้น แต่อยู่ๆภูลิตก็เกิดอาการแปลกๆกระอักน้ำแดงออกมา ก่อนจะลงไปนอนดิ้นอยู่ที่พื้น กลับมาที่สิงห์เขากลับมาที่บ้าน ก็เจอลินแฟนสาวของเขากำลังจะออกไปทำงานพอดี ลินถามสิงห์ว่าหายไปไหนหลายวัน รู้อยู่ว่าทำงานแบบนี้แล้วอันตรายทำไมยังทำอยู่อีก พูดไปพร้อมกับพาสิงห์ไปทำแผลที่หน้า สิงห์ก็บอกว่าเขาจะทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แต่ลินก็ไม่เชื่อ เพราะว่าสิงห์บอกแบบนี้กับเธอหลายครั้งแล้ว ลินบอกว่าเธอไม่อยากเป็นคนที่มานั่งเสียใจ ถ้าสิงห์เป็นอะไรขึ้นมาให้นึกถึงเธอบ้าง สิงห์ก็ได้แต่บอกขอโทษลิน ก่อนลินจะออกไปทำงาน สิงห์ก็บอกกับลินว่าให้รีบกลับมานะ ลินเดินลงมาขึ้นรถเพื่อที่จะไปทำงาน เธอเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเอง ลินขึ้นรถไปเจอหนุ่มน้อยที่ชื่อว่าบัดดี เขาจะมาทำงานกับแม่ของเขาทุกครั้ง และก็สนิทกับลินมากๆ ตัดมาที่โรงพยาบาล ลินก็รีบไปไล่ตรวจคนไข้ โดยที่มีบัดดี้คอยเดินตามต้อยๆๆสักพักลินถูกตามไปเข้าผ่าตัดใหญ่ แต่ผอ.ก็ดันมาเรียกตัวลินไว้บอกให้ไปกับเขาด่วน ให้ทิ้งการผ่าตัดไปเลยผอ.พาลินมาที่ห้องห้องหนึ่ง ด้านในมีผู้ป่วยผู้หญิงนอนไม่รู้สึกตัวอยู่บนเตียง และคนที่นั่งเฝ้าอยู่ก็คือคุณวสุ เป็นเจ้าของบริษัทอาหารยักษ์ใหญ่นั่นเอง เขาเป็นคนใหญ่คนโตที่ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งเขาเลยแม้แต่นิดเดียว และคนที่นอนรักษาตัวอยู่ก็คือภรรยาของเขา คุณวสุให้ลินเข้าไปพบ เพราะว่าจะปรึกษาว่าเขาอยากรักษาภรรยาด้วยตับปลาของเขา แทนการถ่ายเลือดทุกวัน เขาคิดว่ามันต้องได้ผลแต่ลินก็กลัวเพราะว่าไม่รู้ว่าตับปลานั้นจะส่งผลอะไรต่อคนไข้ไหมคุณวสุก็ว่าคนทั้งประเทศอยู่รอดเพราะอาหารของเขาคิดว่าเขาจะเอาของที่ไม่ดีมาให้ภรรยาของเขาหรอในขณะเดียวกันนั้นที่ห้องฉุกเฉินตอนนี้ภูริศถูกส่งตัวมารักษาตัวแล้วแต่ในขณะที่หมอและพยาบาลกำลังรุมรักษากันอยู่นั้นเขาก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งและชีพจรก็ค่อยๆเงียบจนดับลงไปดวงตาของเขาค่อยๆเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำหลังจากนั้นก็เหลือพยาบาลเพียงคนเดียวที่ยืนอยู่ในนั้นอยู่ๆภูริศก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ไล่กัดพยาบาลคนนั้นก่อนที่จะออกมาไล่กัดคนด้านนอกด้วยลินกับผอ.ที่เดินออกมาก็เจอสถานการณ์ที่กำลังวุ่นวายไปหมดทั้งหมอพยาบาลคนไข้พากันวิ่งหนีคนละทิศละทางทางด้านสิ่งที่เขาได้ฟังข่าวว่าเกิดเหตุฉุกเฉินที่โรงพยาบาลประชามิตรห้ามคนเข้าไปเด็ดขาดสิ่งที่ได้ยินว่าเป็นโรงพยาบาลที่ลินทำงานอยู่ก็รีบไปที่นั่นทันทีพร้อมกับที่ตอนนี้เนื้อปลาที่สิงได้มามันกลับเต้นเหมือนมีชีวิตอยู่ทั้งๆที่มันโดนแล่ออกมาแล้วกลับมาที่โรงพยาบาลพวกญาติคนไข้ก็พากันมามุงรอเข้าไปด้านในโดยความที่เป็นห่วงคนที่บ้านและไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทันใดนั้นเองก็มีคนไข้ร่วงลงมาก่อนที่จะกลายเป็นซอมบี้ไล่กัดเจ้าหน้าที่และชาวบ้านตรงนั้นสิ่งที่มาถึงก็รีบหาทางเข้าไปข้างในโรงพยาบาลและอยู่ๆเจ้าหน้าที่ก็ประกาศให้ทั้งคนนอกและคนในที่อยู่บริเวณนั้นกลับเข้าไปในอาคารให้หมดใครขัดขืนจะโดนจัดการขั้นเด็ดขาดทุกคนก็เลยต้องรีบกลับเข้าไปด้านในส่วนด้านในที่ตอนนี้รปภ.พยายามบอกให้ทุกคนอยู่ในความสงบและพยายามช่วยเหลือทุกคนโดยการสู้กับซอมบี้ตัดมาที่ลินตอนนี้เขามาหลบอยู่ในห้องกับผอ.ซึ่งตอนนี้ผอ.ก็มีรอยแผลของการโดนกัดอยู่ด้วยลินบอกให้ผอ.รอเธออยู่ในห้องนี้และเธอก็จะค่อยๆหาทางออกไปดูด้านนอกระหว่างนั้นเองผอ.ก็เกิดกลายเป็นซอมบี้ซอมบี้ผอ.พยายามจะเข้ามากัดลินลินก็เลยหนีหัวซุกหัวซุนจนหนีออกมาข้างนอกได้ลินเดินมาเรื่อยๆด้วยความระมัดระวังตัวและเขาก็ได้ยินเสียงเรียกของสิงห์ที่มันดังมาจากเครื่องที่เชื่อมจากห้องประชาสัมพันธ์แต่พอลินเข้าไปกดตอบรับไฟก็ดันดับซะงั้นตอนนี้ในโรงพยาบาลคนที่ยังไม่โดนซอมบี้กัดก็วิ่งหนีกันแบบบ้าคลั่งสิ่งที่เขาอยู่ในห้องประชาสัมพันธ์ก็เริ่มโมโหแล้วเพราะว่าเป็นห่วงลินมากเขาเลยตัดสินใจเดินออกไปตามหาลินแต่ก็เจอซอมบี้มาดักอยู่สิงห์ด้วยความเป็นนักมวยเก่าก็สู้กับซอมบี้สิงห์เดินไปตามทางเจอซอมบี้ก็จัดการสอยซอมบี้ร่วงด้วยหมัดเปล่าๆจนซอมบี้ร่วงทีละตัวทีละตัวตัดมาที่บัดดี้ตอนนี้เขาพลัดหลงกับแม่ของเขาหนีมาในห้องของคนไข้เขาโดนซอมบี้พยายามจะไล่กัดบัดดี้วิ่งหนีไปหลบที่ใต้เตียงซอมบี้ก็ดันฉลาดคลานเข้ามาใต้เตียงไปหาบัดดี้อีกแต่โชคดีที่สิงห์เข้ามาช่วยไว้ได้ทันบัดดี้ตะโกนบอกสิงห์ว่าให้จัดการที่หัวมันเพราะว่าสมองมันควบคุมทุกอย่างสิงห์เลยจัดการกับซอมบี้จนหมดบัดดี้ก็จะรีบวิ่งออกมาหาสิงห์ทันใดนั้นเองก็มีซอมบี้มากระโดดกัดขาของบัดดี้เข้าสิงห์เลยรีบเข้าไปช่วยถีบซอมบี้ออกบัดดี้ก็ลงไปนั่งร้องไห้อยู่กับพื้นบอกลาสิงห์และให้สิงห์ไปบอกแม่เขาด้วยแต่พอบัดดี้สังเกตดีๆเขาก็หยุดพูดแทบไม่ทันเพราะว่าซอมบี้ที่กัดเขาใส่ฟันปลอมเลยกัดไม่เข้าสิ่งที่เห็นบัดดี้ไม่เป็นอะไรก็เลยจะเดินออกไปบัดดี้ก็วิ่งตามบอกให้สิงห์ไปส่งเขาหน่อยแม่เขาอยู่ที่ชั้นสามสิงห์ก็เลยถามบัดดี้ว่ารู้จักหมอลินไหม บัดดี้ก็รีบบอกทันทีว่าซี้กันถ้าเจอแม่เขาเดี๋ยวก็เจอลินสิงห์ก็เลยให้บัดดี้พาไปตัดมาที่รปภที่ตอนนี้เขายังรอดชีวิตอยู่เขามองไปเห็นเด็กสาวร้องไห้เดินตามหาแม่และเด็กสาวก็เดินออกไปด้านนอกตึกเจ้าหน้าที่ก็ประกาศให้กลับเข้าไปด่วนพี่รปภก็เลยเข้าไปขวางแล้วก็ตะโกนห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ลั่นไกใส่เด็กสาวแต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็กลับลั่นไกโดนพี่รปภแบบเต็มๆทางด้านรัฐบาลก็ได้เข้ามาประชุมร่วมกันว่าเกิดอะไรขึ้นและจะแก้ปัญหายังไงผู้บัญชาการก็เลยตัดสินใจให้บอมโรงพยาบาลทิ้งซะเพื่อรักษาคนส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่ด้านนอกคนในโรงพยาบาลมีแค่ห้าร้อยคนแต่ด้านนอกทั้งประเทศมีเกือบห้าล้านคนกลับมาที่โรงพยาบาลลินเดินมาที่ห้องควบคุมกล้องวงจรปิดแต่ประตูก็ดันล็อกไว้และกุญแจมันก็อยู่ที่รปภที่กำลังจะกลายเป็นซอมบี้เธอก็เลยรีบเข้าไปแย่งกุญแจมาได้ทันเธอไขเข้าไปในห้องและเอาตู้มากั้นไว้อีกชั้นลินเดินไปที่กล้องวงจรปิดเพื่อที่จะดูว่ายังมีใครที่รอดชีวิตอยู่ไหมแต่มองไปก็เห็นแต่คนเป็นซอมบี้ไปหมดทางด้านสิงห์กับบัดดี้มาดูที่บอร์ดเวนก็เห็นว่าแม่ของบัดดี้และลินต้องไปอยู่ที่ชั้นห้าก็เลยรีบพากันไประหว่างทางบัดดี้ดันหันไปเห็นซอมบี้ขาหักก็หัวเราะออกมาสลัดเลยสิงห์ปิดปากแทบไม่ทันและซอมบี้ขาหักมันก็เรียกพวกมาเป็นสิบสิงห์ด้วยความเป็นพระเอกเขาก็สู้ด้วยมือเปล่าเหมือนเดิมและถามว่าชนะไหมแน่นอนสิงห์ชนะอยู่แล้วทั้งคู่หนีมันหลบที่ห้องห้องหนึ่งได้พอเข้ามาก็เจอชายคนหนึ่งที่นั่งเฝ้าพ่ออยู่เขาตัดสินใจฉีดยาให้ตัวเองตุยและลงไปนอนข้างๆพ่อพอคิดว่าอยู่ไปก็โดนซอมบี้จัดการอยู่ดีทันใดนั้นเองไม่นานฝูงซอมบี้ก็พากันบุกประตูพังเข้ามาสิงห์ก็เลยพาบัดดี้หนีไปทางหน้าต่างที่มีโครงป้ายโฆษณาติดอยู่สิงห์ปีนขึ้นไปอย่างไวยังกับเดอะแฟตเด็กน้อยอย่างบัดดี้ก็ตามขึ้นไปไม่ทันซอมบี้ที่เห็นบัดดี้จากทางหน้าต่างก็พุ่งเข้าใส่บัดดี้บัดดี้พยายามสู้ถีบมันรัวๆก่อนจะปีนหนีแต่กระเป๋าของเขามันดันไปเกี่ยวกับเหล็กหนีขึ้นไปไม่ได้บัดดี้ลองเรียกสิงห์สุดเสียงบอกให้ช่วยเขาด้วยสุดท้ายสิงห์ก็กลับลงมาดึงตัวบัดดี้ขึ้นไปได้ทันเวลาเขากอดบัดดี้เอาไว้แน่นอยู่แบบนั้นทางด้านลินตอนนี้เขายังอยู่ในห้องเดิมลินลุกขึ้นมาดูกล้องใหม่ก็เห็นว่าคุณวสุยังมีชีวิตรอดอยู่และอิทธิพลของคุณวสุจะต้องเรียกคนมาช่วยให้ออกไปได้แน่ๆกลับมาที่สิงห์กับบัดดี้ทั้งสองคนเดินออกตามทางไปเรื่อยๆจนมาเจอแม่ของบัดดี้ที่หลบอยู่ในห้องห้องหนึ่งบัดดี้ดีใจมากที่ได้เจอแม่เขาเข้าไปกอดแม่เอาไว้แม่ก็ดีใจที่บัดดี้ยังมีชีวิตอยู่และแม่ก็บอกสิงห์ว่าลินอยู่ที่ชั้นสิบแม่ส่งยาแก้หอบให้กับบัดดี้ติดตัวเอาไว้เพราะว่าบัดดี้เป็นโรคหอบและให้บัดดี้ไปกับสิงห์บอกว่าเธอต้องดูแลน้องๆบัดดี้ก็เลยขออยู่กับแม่ด้วยแต่แม่ก็ไม่ยอมแม่หันไปฝากสิงห์ให้ดูแลบัดดี้ด้วยสิงห์เหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเลยจะรีบพาบัดดี้ออกไปบัดดี้ก็ร้องไห้ไม่ยอมไปแม่ก็บอกให้บัดดี้เข้มแข็งพอสิงห์พาบัดดี้ออกไปได้ไม่นานแม่ของบัดดี้ก็กลายเป็นซอมบี้ไล่กัดเด็กน้อยในห้องบัดดี้ที่เห็นแม่กลายเป็นซอมบี้ก็ช็อกมากๆสิงห์พยายามปลอบบัดดี้ว่านั่นไม่ใช่แม่แล้วให้รีบออกไปจากที่นี่แต่บัดดี้ก็ไม่ยอมจนสิงห์ต้องอุ้มบัดดี้ขี่หลังออกไป พร้อมกับสู้ซอมบี้ไปด้วยระหว่างทางทางด้านลินเธอวิ่งมาที่ห้องของคุณวสุและก็ลองเรียกให้คุณวสุเปิดประตูให้เธอคุณวสุก็เปิดประตูให้ลินเข้าไปด้านในคุณวสุบอกว่าไม่ต้องห่วงกำลังจะมีคนเข้ามาช่วยให้อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรและตอนนี้ผู้บัญชาการก็สั่งจัดให้คนเข้ามาช่วยคุณวสุกับภรรยาออกไปขนาดว่ามีคนคัดค้านว่าจะส่งคนเข้าไปตุยเปล่าๆแต่ผู้บัญชาการก็ไม่สนใจคุณวสุขอให้ลินออกไปเอาถุงเลือดให้ภรรยาของเขาหน่อยเพราะภรรยาของเขาต้องคอยเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาถ้าลินช่วยเขาเขาจะพาลินออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยลินก็เลยต้องยอมทำตามที่คุณวสุขอกลับมาที่สิงห์บัดดี้ให้สิงห์ไปต่อคนเดียวเพราะเขาไม่อยากไปเป็นตัวถ่วงของสิงห์และบัดดี้ก็นั่งร้องไห้อยู่แบบนั้นด้วยความคิดถึงแม่สิงห์ก็เลยบอกว่าแม่บอกให้เข้มแข็งไม่ใช่หรอบัดดี้ก็เลยยอมสู้แล้วไปต่อกับสิงห์บัดดี้ถามสิงห์ว่าออกไปได้แล้วจะทำอะไรสิงห์เลยว่าเขาจะพาลินไปอยู่ต่างจังหวัดแบบที่ลินอยากไปและก็ชวนบัดดี้ให้ไปอยู่ด้วยกันระหว่างนั้นเองบัดดี้ก็มองไปเห็นแสงของหอที่กำลังมาที่ดาดฟ้าบัดดี้ดีใจมากที่จะมีคนมาช่วยแล้วทางด้านเจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งเข้ามาช่วยคุณวสุก็จะต้องเร่งปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จภายในสามสิบนาทีก่อนที่โรงพยาบาลจะถูกบอมกลับมาที่ลินตอนนี้เธอค่อยๆเดินไปตามทางและคอยหลบซอมบี้เพื่อที่จะเข้าไปในห้องเก็บโลหิตสิ่งที่ผ่านมาแถวนั้นก็เห็นสร้อยของลินตกอยู่และเขาก็มองไปเห็นลินที่กำลังหนีซอมบี้เข้าไปด้านในสิงห์ก็เลยรีบเข้าไปช่วยลินเอาไว้พร้อมกับขณะเดียวกันที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่บุกเข้ามาถึงห้องคุณวสุแล้วและทำการเปลี่ยนโลหิตให้ภรรยาคุณวสุก่อนที่จะรีบพาไปขึ้นหอทางด้านลินเธอเข้ามาเจอกับซอมบี้อ้วนแต่โชคดีที่บัดดี้เอาถังดับเพลิงมาพ่นใส่ซอมบี้ไว้ได้ทันและเกือบจะรอดกันอยู่แล้วแต่ลินดันคลานไปโดนจานซะเสียงดังซอมบี้ก็เลยหาลินเจอแต่สิงห์ก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลาสิงห์ซัดซอมบี้ด้วยความโมโหที่จะมาทำแฟนของเขาจนลินต้องเข้ามากอดสิงห์เรียกสติเอาไว้กลับมาที่เจ้าหน้าที่ที่กำลังเข็นภรรยาของคุณวสุบางคนก็โดนซอมบี้ซอยตามทางสิงห์กับลินที่เดินออกมาอยู่ๆสิงห์ก็โดนเจ้าหน้าที่ลั่นไกใส่สะล่วงลงไปเลยและเจ้าหน้าที่ก็วอบอกกันว่าเจอตัวหมอแล้วพร้อมกับเอาตัวลินไปลินก็ได้แต่ลองเรียกสิงห์สิงห์ที่พอลุกขึ้นมาไหวก็รีบลุกขึ้นมาสู้กับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะแย่งตัวลินกลับมาสิงห์บอกให้ลินไปหาที่หลบสิงห์ใช้วิชามวยที่มีติดตัวสู้กับพี่หนวดเจ้าหน้าที่ที่มีอาวุธทั้งๆที่แผลตัวเองก็เต็มตัวและสิงห์ก็พลาดท่าโดนพี่หนวดกดแผลจนเกือบจะสู้ไม่ไหวสิงห์รวบรวมพลังทั้งหมดที่มีจัดจระเข้ฟาดหางเข้าไปที่กรามของพี่หนวดจนร่วงลงไปรวมถึงตัวเองที่นอนหมดแรงอยู่ที่พื้นด้วยและเขาก็มองเห็นซอมบี้ที่กำลังเข้ามากัดพี่หนวดระหว่างนั้นเองลินก็รีบเข้ามาลากสิงห์ออกไปจากตรงนั้นลินพาสิงห์เข้ามารักษาตัวในห้องห้องหนึ่งสิงห์ที่รู้สึกตัวขึ้นมาก็จะรีบพาลินออกแต่ลินก็บอกให้สิงห์พักก่อนสิงห์ขอโทษลินที่ทำให้ลินเป็นห่วงตลอดเวลาลินได้ยินแบบนั้นก็เข้าไปจับมือสิงห์เอาไว้และบอกว่าเธอก็ขอโทษเธอแค่เป็นห่วงสิงห์ถ้าสิงห์เป็นอะไรขึ้นมาเธอไม่รู้เลยว่าเธอจะทำยังไงและสิงห์ก็เอาแหวนที่อยู่ในสร้อยที่ลินทำหล่นไว้มาใส่ให้กับลินเขาสัญญากับลิน ว่าถ้าออกไปได้จะกลับไปอยู่บ้านที่เชียงดาวด้วยกันทำเอาลินถึงกับดีใจร้องไห้กอดสิงไว้แน่นสักพักบัดดี้ก็ลุกขึ้นไปดูเห็นซอมบี้พี่หนวดกำลังคืนชีพและจะเข้ามาที่ห้องนี้สิงก็เลยวางแผนให้ทุกคนไปหลบและรอให้พี่หนวดเข้ามาจัดการโยนไฟเผาซอมบี้พี่หนวดสเละเลยพอไฟไหม้ระบบน้ำดับไฟฉุกเฉินในตึกก็ทำงานและดูเหมือนว่าพวกซอมบี้ที่นอนกองอยู่พอโดนน้ำพวกมันก็พากันลุกขึ้นมาพวกลินที่วิ่งมาเจอคุณวสุก็รีบเข้าไปหาและอยู่ๆตอนนี้ภรรยาของคุณวสุก็ฟื้นขึ้นมาด้วยลินพยายามเรียกให้คุณวสุออกไปจากที่นี่แต่คุณวสุก็ไม่ยอมไปสักทีเขามัวแต่ดีใจที่ภรรยาของเขาลืมตาขึ้นมาทันใดนั้นเองภรรยาของคุณวสุก็กลายเป็นซอมบี้เข้าไปกัดคุณวสุพร้อมกับฝูงซอมบี้ที่เข้ามาลุมสิงห์รีบพาลินกับบัดดี้วิ่งหนีออกไปซอมบี้เป็นฝูงมันก็ตามมาได้อีกสิงห์ก็เลยให้ลินพาบัดดี้หนีขึ้นไปบนดาดฟ้าเขาจะล่อซอมบี้ไปอีกทางเวลาผ่านไปสักพักลินกับบัดดี้ขึ้นไปถึงดาดฟ้าได้สำเร็จเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบร่างกายของลินและบัดดี้พอเห็นว่าไม่โดนกัดและปลอดภัยดีเจ้าหน้าที่เลยถามหากลุ่มที่เข้าไปช่วยคุณวสุและพอรู้ว่าไม่มีใครรอดก็จะรีบให้ออกจากที่นี่แต่ลินกับบัดดี้ก็ขอร้องไว้ว่าให้รอสิงห์ก่อนเจ้าหน้าที่ก็เลยยอมรอให้เวลาอีกแค่ห้านาทีเท่านั้นทางด้านสิงห์ที่ตอนนี้เขาล่อพวกซอมบี้มาโดนคาร์บอมพอบอมทำงานคิดว่าสิงห์จะไม่รอดเขากลับรอดซะงั้นอึดจริงๆกลับมาที่ลินที่ตอนนี้สิงห์ยังไม่มาเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตัดสินใจบินออกไปจากตรงนั้นในเวลาเดียวกันกับที่สิงห์วิ่งขึ้นมาบนดาดฟ้าสิงห์ยืนมองลินที่ปลอดภัยแล้วลินก็มองสิงห์ทั้งน้ำตาฝูงซอมบี้ก็พากันพังประตูออกมาหาสิงห์จนได้สิงห์ก็เลยหันกลับไปสู้กับซอมบี้อย่างบ้าคลั่งพร้อมกับบอมที่เจ้าหน้าที่วางไว้ก่อนหน้านี้ก็ทำงานแล้วลินที่อยู่บนฮอก็มองแทบใจสลายเห็นโรงพยาบาลถล่มไปต่อหน้าต่อตาและก็มองไม่เห็นสิงห์อีกเลยลินก็ได้แต่หันไปกอดบัดดี้ร้องไห้อยู่แบบนั้นเวลาผ่านไปตอนนี้ลินมาอยู่บ้านที่เชียงดาวแล้วและบัดดี้ก็ไม่อยู่กับเธอที่นี่ด้วยเธอไม่รู้เลยว่าสิงห์ยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือว่าสลายไปกับฝูงซอมบี้แล้วแต่หนังก็เปิดให้เห็นภาพว่าตอนนี้สิงห์ยังมีชีวิตอยู่โดนทั้งลั่นไกใส่โดนคาร์บอมโดนซอมบี้โดนตึกถล่มแต่ก็ยังทำอะไรสิงห์ไม่ได้เลยจบลงไปแล้วสำหรับปากกัดตีนถีบเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย